สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 7 มกราคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทย FC ที่เป็นของรัฐบาลนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับเซียนทวี ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 7 วันอาทิตย์แล้วนะครับวันอาทิตย์วันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเนาะ ก็ใครยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ก่อนอื่นดูผล เมื่องวดที่แล้วนะครับเนาะของเซียนทวี งวดสิ้นปีนะครับงวดวันที่ 30 เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เซียนทวีเลขตารางนะครับเนาะให้2 3 4 7 8 9นะครับ2 3 4 7 8 9เลขตารางครับแม่นมากนะครับของเซียนทวี เลขตาราง89เข้าล่างนะครับเนาะแต่เสียดายนะครับเนาะเสียดายมาก เซียนทวีไม่จับคู่ให้นะครับเซียนทวีจับคู่ให้74 78 72นะครับเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ3คู่นี้ เซียนมั่นใจว่า7น่าจะมาประมาณนี้นะครับเนาะ แต่แนวทางเขาออก89นะครับเนาะ89ล่างบน54นะครับบน544ก็ไม่เข้านะครับเนาะแต่ชุดเต็มน่าจะเข้านะครับดูแล้วน่าจะเข้า เพราะเซียนทวีเขาจับชุดเต็มไว้แต่เขาคัดตัวเด็ดๆที่เขาคิดว่าน่าจะมาให้เรานะครับเนาะแต่คัดผิดนะครับเนาะคัดผิด คัด78ให้เรา ตัวเน้นเลยนะครับเนาะแต่89ไม่ได้คัดมานะครับ ก็วันนี้โทรหาเซียนทวีนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงได้ตัวไหนมั่งฝาก FC ทางช่องนะครับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมก็สักครู่นะครับโทรหาเซียนทวี สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับโอ้สบายดีไหมเนาะครับ
สบายดี
<laughs> เป็นไงครับตาเป็นไงเนาะตาทำเข้าตานะเป็นไง
ตา ไปหาหมออยู่ครับไปหมู่บ้านนี่ครับหมอนัด
ดีขึ้นแล้วต้นเนาะ
แต่ไปเรื่อยอยู่ครับ
ดีขึ้นกว่าเก่าป่ะครับเป็นยังไง
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีแล้วครับดีแล้ว เดี๋ยวก็เศร้าแล้วบัดนี้ปีใหม่เดี๋ยวตาใหม่เนาะ
ครับผม
<laughs> ปีใหม่เดี๋ยวตาใหม่สดใสกว่าเก่าบัดนี้
เออ
ก่อนอื่นถามแนวทางนะครับไอ้งวดที่แล้วเป็นไหนหมานบ่ หมานบ่
หมันครับหมันบ่
โอ้ว่าแล้ว สุดเต็มเสี้ยนเขาแท้ๆ89เสี้ยนบ่ได้จับให้ FC ซื่อๆผมน่ะโดนอีกแล้วผมน่ะ
ครับผม
นายหลาย
งวดนี้ละงวดนี้ละ
วันนี้เอาขึ้นมาวันนี้เอาขึ้น
เอาขึ้นนะครับ
ปีใหม่แล้วปังๆเด้อปีใหม่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วบ่ดีอีหลีเด้อผม บาดเจ็บพร้อมเด้อผมบาดเจ็บก่อนสิ้นปีซ้ำ บ่ไหว ส่วนพื้น
ปีนี้เอา เดินดี ทุกงวดเลยงวด
วันนี้เอาจังๆเลยเนาะพาถึง 3 ตัวเลยเด้อพาถึง3ตัวยี่บาทนะ
ปีนี้ <laughs> นะ
<laughs> เอาครับได้ตัวไหนครับงวดนี้
แป๊บนึงเลยครับครับผม ครับในตารางมี789ครับ
789
234ครับ
234
ครับผม
ครับผม
สองตัวมี6ชุดครับ
ครับ
28ครับ
28
24ครับ
24
29ครับ
29
79ครับ
79
78ครับ
78
93ครับ
93
ครับ
ครับผม
สองตัวเน้นอยู่3ชุดครับ
ครับ
เน้น229ครับ
29
79ครับ
79
39ครับ
39ครับ
ครับผม
ชุด3 ตัว
ถ้า 79นี่บ่ได้ก็ หันไป74เลยครับ74
74แท่นติ มันดังแห้งบ่เซียน
อันนี้บ่ได้ก็
ดังบ่ดังบ่
นะ เขาไปแล้วเราติดแล้วละผมว่าคนละครึ่งไว้แล้วโครงการ
ติดโครงการคนละครึ่งแล้วอ๋อ
โครงการ
หยังเนาะบัด
7997นี่โครงการแล้วล่ะ
ก็ต้องหัวปีแท้ มันหัน89บ่ได้สิ79บ่คือคักคือแน่แท้
งาน
ครับชุด3ตัวบัดนี้
ครับผม3ตัวกันนี่6ชุดครับ
ครับ
49 479ครับ
479
379ครับ
379
879ครับ
879
478ครับ
478
823
823
ครับ782
782
ครับ3ตัวเน้นอยู่3จุดครับ
ครับ
เน้น479ครับ
479
379ครับ
379
782ครับ
782 สามชุดนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
สามตัวแตกนะงวดนี้เนาะ
ครับ
ขึ้นนะ เสียดาย ปีนี้ต้องแก้มือให้ได้ปีที่แล้วบ่ผ่านปีนี้ต้องเอาขึ้น ปีที่แล้วขาดทุนเด้เซียนผม ภาพรวมขาดทุน เซียนกำไรอยู่มั้งเซียน
กำไรอยู่ครับ
เซียนกำไรอยู่ ได้ชุดเต็มอยู่ เดี๋ยวทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
เลขตาราง 7 8 9 2 3 4
ครับ
จับคู่ก็ 28 24 29
ครับผม
79 78 39 นะครับ
ครับ
เน้นที่ 29 79 แล้วก็ 39
ครับผม
ก็ชุด 3 ตัวมี 479 379 879
ครับ
478 823 แล้วก็ 782
ครับ
ครับ เน้นนะครับเนาะ เน้น 3 ชุด เน้น 479 กับ 379 แล้วก็ 782
ครับผม ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แนวทางดีๆ
ครับผม ครับ
แม่นๆ วันนี้เอาข้าวขึ้นเนี่ย เซียนผมมักอยู่ดิ 39 ส้นกับผมอยู่ดิ
แม่นอยู่
<laughs> ส้นกับผมอยู่
39 29 ของแท้ก็มีอยู่มั้ง
แม่นบ่ เออ
ว่ามีอยู่นะ
ครับ
29 29 39 นี่ล่ะ
แต่ผมเน้น 39 เลยเด้ ผมมักแฮง
ครับ
มาเนี่ยแม่เนาะ
<laughs>
เซียนฮู้บ่ ไอ้ 39 ก็ส้นคือกันเด้ ส้นกันกับไอ้
เออ
ถ้าจำบ่ผิดมีเอฟซีใจดีนำ แล้วก็พี่ชายใจดี
แม่นครับ
พี่ชายใจดี
ครับผม
ลาวให้คู่เดียวเลยเด้ เอฟซีใจดี
ครับ
มาเนี่ยแม่เนาะตัวนี้
ครับผม
เขาคนละครึ่ง คนละครึ่งไปโลด 79 นะ เฮามา 39 แทน
เขาแล้ว เขาคนละครึ่งไปละ
เฮามา 39 แทนเอา
แต่เอฟซีบ่นี่ก็จับเองได้ครับ ในตาราง
ครับ ครับผม ครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ มันๆ งวดนี้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนทวีนะครับเนาะ งวดวันที่ 17 มกราคม ปี 67 นะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธนะครับเนาะ วันพุธ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ วันนี้เริ่มต้นศักราชใหม่นะครับ ปี 67 ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับเนาะ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยเงิน ลงทุนค้าขายอะไรก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ